ม่สงค่าแม่สงพี่พี่น้องๆอ้ยก็อ้ยสิผู้ปันแฮงข้าวใส่มะหอมกุกกุกนกุติกุตังตะหมตังแสงค่ะในตอนในค่ะเนาะข้าวใส่มะหอมค่ะและหางแฮนมาคอมมอเกี่ยวกับเลยลองตะโหตั้งหันปออ่อนตอนนึงนค่ะเนาะขาวก็ว่านค่ะพี่น้องๆเฮาค่ะจโหค่ะในวันมื้อในคนาโฟนมือถือในเย็นเป็นมโหใจลงกนเฮากวยาว่าจัหนังนค่ะออ ก็เพระว่ากูเมื่อกูวันในกวนเฮาค้าในอําวับแต่เป็นไผในคันนอก็กเต็ินเลยว,ว่าขาดมือถืออําไรกําเหลยวในคันนะเพราะว่าอํามีมือถืออํามีโฟนเลยจึงอยู่ซ่มอมเปาะอําไรยาวในคันนอค่ะ อยู่ดีโนเกียค่ะนาะโนเกีย no ค่ะโพเฮดออกมือถือเจอจัดฟินแลนด์ค่ะออไลออกมาเปินเผาลาดวาก้นใจโฟนโตตั้งลุมฟ้าในค่ะนะหักโฟนมือถือโตเจาเ้าเก่าแต่เนี่ยค่ะที่ในเมืองไทยแน,น่เหนมีโพใจถึงโคปากลาเกา8เปอร์เซ็นต์เลยค่ะก้นใจโฟนมือถือโคปากลาเก่า8 9กค่ะเนาะ98%ดในลาว่าหักและเมาจอมมือถือโฟนตัวเจ้าเกาเตาเตมันปลาดเสือกเหมือนจนังเหนี่ยว่าขาดอําไลนน้นขนาดเนาะหักเมาจอมเละขาดซัมพออัไลเนี่ยค่ะ มือถือในโฟนในเป็นอันลำลองเด้เตอนดับเพราะว่าจัดปานกว่าสิหนึ่งวันในนณะไลากว่าตัวมันไหลอยายกตัวมันไหลเลนมันกันเนาะมือถือใน1ปาก42ปอกไนขวานะ1นะปาก42อปอกไนะคะ่ะมังก็ก็ยังเต็มกล้าขายเยอะเนาะสองสี่ห,าห้านาทีมายิบด้วยโฟนเห้กรรม10นาทีมาหยิบด้วยโฟนเห้กรรมให้ไหนะ่ะผู้ถอมรายการเข้าใส่หมอคอมโลดองวันนั้นคะนะ่ะเนี่ยอ่ามังก็ก็ขาดมือถือหลแอโร1วันหนึ่มีโฟน มีอยู่ไล่ต้นนาโฟนต้นนาเจ้าอยู่ดาเศให้นั่นค่ะเดอกพระรัติว่าขาดโฟนใบจอยปันม่านหนึ่งอินค่ะนะพระรัติว่าเราเขาในสองวันจังได้โฟนนึงปอกไในก็ปันมาสุนด้วยค่ะว่าจองยังตึกมีอยู่เลค่ะนาะเอาค่ะเกี่ยวกับเลยลองเน้นเซในค่ะเนาะจื้อห้องมาจ่ายสตีเฟนเทอร์เทอเลอร์ในเนาะเทอเลอร์นะคะอันเป็นฝ่ายป้องกันค่ะเนาะฝ่ายป้องกันในเจ้าของลิขสิทธิ์ ลองเฮ็ดออกสมาร์ทโฟนและเครื่องใจโคตือเกี่ยวกับไปลองโฟนว่าสังหารเจ้านนันขนาดน่าโตตั้งโลกนั่นไหมันใจรานว่าเประว่ามาตัวเงเงาลายกวนใจตือโฟนมือถือโตตั้งหลุมฟานในขณะเพิ่มเติมขึ้นมาแทางเพิ่มนําขึ้นมาในเกค่ะว่าโคปากไหลเกเนะี่ยค่ะที่ในเมืองไทยในก่อนจเรียกว่านนํนตะเนี่ยค่ะวะนะคนะโปนะคปากไหล9 5เนี่ยค่ะในข่าวตางส0ปีที่ปนมากนะ อ๋อค่ะในนั่นในกน้นโตตั้งลมฟ้าค่ะเนาะโหปากหล83ในย่อมหับลาดวา่หาหักมือถือโตัวเจ้าเก่าเต้ๆต้เนี่ยค่ะนะเพราะว่าเป็นก้นเมืองไทยี่ก็อโลยยงเครียนหักมือถือตัวเจ้าเก่า,านะกย,โโย่ยามอ,อ,าายอมหับวา่หาหักฟ้อนตัวเจ้าเก่าในค่ะเนาะมีฟอนในยุ่มไรในนั่นคะนะ่ะอ่าฟอนในลําลองตอนแต่ภาวะจัดปานเย้าในเป็นกว่าจังไรเน,นะะี่ยค่ะ ียวก็ไปลองใน้นสีอันเป็นฝ่ายค้นควาเลยเียนเขียนข่าวขนอกก็ยังค้นคว้าสีโหบทพบพัวนวาก,นก้นกระปั้นมือเหลวในปึงอิงโทรศัพท์มือถือนําเตอร์มาเนี่ยค่ะหนึ่งวันหนึ่งวันในเตมายิบมาเตอร์มือถือโตเจ้าเก,ก่าในหนึ่งเปล่าสียสิบสองกัมแหนอ่อปอยก็ใจข้าวยามในการเล่นมือถือเลินนาจอเอามือกดเตื้อให้หนาจอมันหัวสังวัสสงวจะจในนามือถือโฟออนทอเจในสิบแปดชั่วโมงเนยค่ะ 18:18จมง18:12นาทีต <as> ่อ <as> 1วงนะคะเพราะว่ามาโดยกรนเมืองไทยสําใจข่าวยําโดยโฟนตัวเจ้าเก่านะคะนะ11:5โมงต่อวันนว่าเตเลยว่านําไว้นั่นขนาเนาะมันจังหนังพี่น้องเจ้าโคลัมเปอรเขเนี่ยโคลาลัมเปียเนี่ยเนาะอันนี้ในซ้ําอันนี้ในซ้ําใจข่าวยาม5:00นต่อวันเนี่ยอ เมนจ้หนนจาหนังี่เมอร์จามันหนีและโป๊ทุกเกยียนได้แต่ก็ด้วยมือถือเลนโฟนจะในในสองชั่วโมงต่อวันก,นนกนันนั่นก้อยเนค่ะอ้อค่ะอันในก็พอดอ่อนตอนหนึ่งเป็นข่าวง้าค่ะนะเดือค่ะออกมาเมื okay it, นะ่อไก่อ่อนอิ่นนว่ามือเลี้ยวอันเป็นโฟนมือถือในหล่าลองตอนตับพาว่าจัดปานก้นเฮเดี๋ยวเลยว่าเป็นหมาโคใจของก้นเฮ่ากว่ายาวในนั่นนะ่นะเนาะ พราะว่ามาต้วยນนมันก็ซ้ําเป็นจังนั้นแต่นังว่าค่ะเนาะมือเลียวในโฟนในอันที่เฮาคาใจกันคะน่ะเนาะก็ใจติดต่อกับสืบ กับสารกันค่ะเนาะอัมวะเด็เป,ป,ป็นก็ฮะกก็แป้งป้อมเปปีน้องโอ้ยก็เอเซ่กนฮู้จักจังไนบางก้อนในก็ใจโอนใจหางจันนไงไนได้ขนาดเนาะอบกันพ่องที่อยู่ไกลกัน่ะสังหวะเจ๊นไนเนี่ยค่ะนะอ่าอันนี้เป็นตอนกันกับสืบย่อก้อตอนที่ซองในก็อนสั่มเดมาเที่ยงตอนข้าวงา้าวค่ะเนาะมันจังว่าเฮาทอมข้าวาทอมง้าวด้วยข่าวด้วยง้าวอ่ะสังหวะเจ๊ไนเนี่ยเฮาข่าวก็ใจมือถือแก่หิมใจบางปอกในอารมณ์ปมดูเหตุการณ์แต่แต่ว่าวา่าในอ่าขั้นเปิดคอบเลยนะคะนะมังการณ์เกกี่ยวับใลอ การดิกไล่ว่าสะสวรเจเน่เนี่ก็อ้โหซื้อข้อมันน่ะเนาะใครเลยมือถือแก้อ่ะนยมันมันเป็นให้ไหนคะมือมือถือในมันก็หลํำลองยาก็ลองใหญ่เป็นก้นตีอันสนใจมะมือถือบางอันในมันก็ซ้อมเตืรอเหตการเล่นหนำมานันขนาดเนาะมันจึงบางตัดต่อห่าสวราจเนดเนี่ยใจมือถือสีเหตก็ซ้อมป้อนไรเยาวขนาดพองย่ามือเหลียวในค่ะนะอ๋อค่ะอันเนีเฮเพราะเยาะก็พองย่ามือเหลียวในเ้าคาะเด็ดเลยหันเทียงว่ามือถือในโฟนในขนมันมีลองหลําลองมาแทง เพราะว่าเฮาคาดได้กว er ่าใต้มือเนอะอ่าเหมือนจังหนังวะเหมือนจังพ so ี่น so ้องเฮาคาล้นมาว่าอะโลเฮาพินหมอกซูมาป้อยอาบเลือนลูกเฮ้าก็ป้อยปังแขกเฮาก็สองซึนซะเนี่ยเนี่ยอ้าวซอยู่ติ้นไล่ลาเนี่ยมวนตั้งนในติดทามน่ะเนาะอะโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวซ้ายกว่าซ้ายกว่าขวาอยู่ว่านไล่เอิ่งไล่เลยจเะเนี่ยเมื่อเหลียวได้มัอหลวขนาดเนาะเมื่อเหลียวได้ก็เออปันที่อยู่สูมาเนี่ยก็ปันปิณนบ่เฮาต้องพิมพ์พิ้นเนี่ยแบบนั้นน่ะนะ อันนั้นส่งโลเคชัชนมาปันแหล่งให้นั่นกันนี่ยพอส่งปืนตีส่งโลเคชัชนมาเนี่ยก็เฮ็ด Google Map ให้ก็เติมให้มือถือในใก้คันเนาะแมพออนห้าคาก่อนเนี่ยอ่ะห้าคาเก่อนเลยเนี่ยก็ให้โฟนเนี่ยลาตั้งมันเนี่ยมันก็เฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดเลยมามันก็วันหลังลองเตะๆค่ะเนาะมันหนังว่าค้องค้งแฮมตีนึงอ่ะค้งแฮมตีนึงว่ะค้งยาว่ะค้งเฮ็ดว่าจะได้อันซื้อเสียงใหญ่ๆเจนเนี่ยว่าตีในเหมือนจะเอาเร็วขึ้นห้องยาว่าอยู่ตีในเนี่ยก็ เพราะวะ่าเขาหมย์เพลย์โป๊กเกี่ห้องอยาวในโซซิงเนี่ยก็เขาก็เตรียมเตรียมหาทีนใน่ในในเมียบในปืนตนิ่นเหว่ก็กว่าจอมอันตั้งมันลาดเนี่ยก็ยังไหลเอานั่นน่ะเนาะอันนี้เป็นคอลีมันแทงอันหนึ่งพยายามาด้วยแทงในตอนการเงินในตอนการเงินพ่องยาวม,มือเร็วในก็ตอนหลังนั้นขนาดเปิ้ลก็เล็กกันเอาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับไปลองเย่เงินเนี่ย เอาใส่ไว้ดีในโอนเหมือนเจองเมื่อก่อนเจ๊อะเพราะว่าเขาเติมเงินมือถืออลไรเจ๊เนี่เนาะเขาก็เตะอะไรกว่าจ้างเพิ่นเติมปันว่าเตะอะไรกว่าเสงล้านเติมเงินห้าอะไรจ๊เนี่ยสุดซสัสๆมู้ดอะเหมือนเจ๊อะไรออกกับค่าดาวน์ล่เงินมือถือเขาโม่เราได้หลอดแล้วก็เติมเงินนั่นนี่นั่นเนี่ยเมื่อเหลียวได้ก็มีในโอนมู้ดอะเนาะเอาในโอนมีในโอนลูกเหลียวก็เห็นอะไรมดอะเติมเงินก็ไรโอนเงินก็อะไรจ่ายเงินก็อะไรมันยาวดีในมือถือโฟนหวยเหลียวเห็นอนั่นน่ะกำนันแล้ มันเดี๋ยวเลยว่าเสีนยสายไหมมันก็เตื้อขึ้นค่ะนอตีอันว่าโกนในเลกันมาใจโฟนน้าเคลืนเฮ็ดเนี้ยนะปะเยาะก็มันให้การในแทงนํานะค่ะนอมันก็คาดใจเฮ็ดไห้ไมันเหมือนเจิงหนังมังปอกมังไรแน่นะป้อมดูใจอันนักนักแหง,งนั่นแหละใจในโฟนก็ยังไล่นอนมาหนังไหมเขาชอบเวิร์ดไหมเขาชอบออฟฟิศอะไรเจ้าน่เขาก็ยังลงไว้ปั่นป้าค่ะนอดีดีในโฟนนะอ่าเป็นไว้เห็ดนั้นเลยค่ะว่าอ๋อค่ะ โฟนมือถ awesome ือในล่ยลำลองนะเป็นโฮใจลงก้นเมืองเ้ากว่าเย่าในคันเนาะค่ะพีนหอาคันรูจ่องขาดมือถือแล้วบางก็ในเดว่าอ้อยอ่มรฮันาเมอมิรฮนัก็หักวันในอยู่ไลอยู่แส่ก็กาว่นมไรนเห้วันได้ยุ่มแล้วแซ่เนี่ยมันก็เดว่าจังนั้นเนาะย่าหยอกกันภพลยดีว่วันวันเลียวขาดโฟนไปในปันวันนึงพองกันนะภพลยดีว่าอลอยเขาด่มีโฟนก็อยู่ไรมิปัญหาสังเนปันมาส่วนคันเนาะค่ะยิ่นจมกูะก้ค่ะยู่นาไเพ